เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกลางมหาสมุทร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรื่องของทอมและไอลีน ลอนเนอร์แกน คู่สามีภรรยาชาวอเมริกัน ที่ออกไปดำน้ำดูปะการังในทริปท่องเที่ยว Great Barrier Reef ประเทศออสเตรเลีย แต่หลังจากดำน้ำเสร็จ เรือที่พาพวกเขามา กลับออกไปโดยไม่ได้เช็คจำนวนคนบนเรือให้ครบ คู่รักคู่นี้ถูกทิ้งไว้กลางทะเล ลอยอยู่ท่ามกลางคลื่น ล้อมรอบด้วยน้ำเค็มและความเงียบงัน ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งสองวันต่อมา ลูกเรือจึงเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีถังออกซิเจนและของใช้บางอย่างเหลืออยู่บนเรือ พวกเขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ค้นหา กองกำลังค้นหาทั้งเฮลิคอปเตอร์และเรือออกตามหานานกว่า ห้า วัน แต่ไม่พบแม้เงาของทั้งคู่ ต่อมามีเพียงอุปกรณ์ดำน้ำบางชิ้นที่ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่ง หนึ่งในนั้นคือกระดานเขียนใต้น้ำที่มีข้อความสุดสะเทือนใจว่า วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงใครก็ตามที่พบข้อความนี้ พวกเราถูกทิ้งไว้บนแนวปะการัง อากินคอร์ด ช่วยเราด้วย ก่อนที่เราจะตาย ช่วยด้วย เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วออสเตรเลีย และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ภาพยนตร์ระทึกขวัญ เรื่อง Open Water ในปี สองพันสาม หลังจากเหตุการณ์นี้ รัฐบาลออสเตรเลียออกกฎหมายใหม่ บังคับให้ทัวร์ดำน้ำทุกแห่งต้องตรวจนับนักท่องเที่ยวหลายรอบก่อนจะออกเรือ เพื่อไม่ให้มีใครต้องถูกทิ้งกลางทะเลแบบนี้อีก